เพราะฉะนั้นเมื่อคุณถามว่าปัญหาของอังคณานีละไพจิตรอยู่ตรงไหนคือตรงความมั่ว ปัญหาของอังคณาอยู่ที่ความไม่แม่นยำทั้งข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย และมุ่งมั่นที่จะสร้างตัวเองมากกว่าปกป้องประเทศ พูดเอาแสงพูดเอาสีพูดเอาความดีพูดเอาความเป็นนางฟ้าแต่ฉีกหน้ากากออกมาสัตว์นรกตัวหนึ่ง ไม่ปกป้องสิทธิของไทย ไม่ปกป้องเขตแดนของไทยไม่ปกป้องพลเรือนของไทยไม่เรียกว่าอีระยำจะเรียกว่าอะไร ไม่เรียกว่าสัตว์นรกจะเรียกว่านางฟ้าสวรรค์ชั้นไหนเหรอ เพราะฉะนั้นคุณอังคณาคุณอย่าแปลกใจว่าทำไมคนไทยจงเกลียดจงชังคุณในเวลานี้เพราะคุณผิดทุกเรื่องคุณมั่วทุกคำนี่คือคำตอบว่า ปัญหาของอังคณานีละไพจิตรอยู่ที่ตรงไหน